วันนี้เรามารีวิวรถครับ มันเป็นรถไอ้นี่นะ ลูกโลที่แกะอยู่ ไหนอะ โอ้นี่ เมียว อ๋อชอบดูดูดูเมียว เมียว อ๋อชอบดีวีดีดูโมเมียวเมียวนี่สภาพนี่ เลย คันนี้เป็นรถทหารนะ นี่รถทหาร คันนี้เป็นรถ เฉยๆ คันนี้เป็นรถอะไรก็ไม่รู้ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย